สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมยามเลิกงานพี่น้องนี่ล่ะถ้าได้เฮ็ดงานก็เลิกดึกนี่ครับมื้อนี้ได้ไส้กรอกอีสานเพิ่นว่าโรงงานเพิ่นผลิตอยู่หนองคายเนาะพี่น้องเนาะเลยซื้อของลูกค้ามาเพิ่นย่างขายตลาดในจันทน์เพิ่นว่าหมูแซ่บแซ่บเนื้อหมูถุงละสามร้อยบาทพี่น้องได้ยี่สิบไม้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้หนุ่มบุรีรัมย์เอามาย่างครับพี่น้องเป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่ครับนี่แซ่บๆเลย บนพี่น้องควนตุตุมากครับนี่เริ่มแล้วครับ นี่พ่อจะย่างขายได้บ่พี่น้องสิรับเพิ่นมาลงเบียบขายเบิ่งน่ะลงเพจขายเบิ่งน่ะ ไม้ละยี่สิบบาทเด้นี่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นขายตามตลาดนัด ไปซุมื้อในเมืองจันทน์เพิ่นว่า ทอดก็ได้เพิ่นว่าทอดก็บ่มีแตกเพิ่นว่าเพิ่นเป็นไส้แท้เพิ่นว่าเพิ่นบ่แม่นไส้เทียมเพิ่นว่า สีสัน สุดยอดเราชิมเมนูอันนี้บ่เปรี้ยวเด้อันเปรี้ยวเพิ่นก็มี กรอบมากแล้วก็เปลี่ยน
เอาซิมมึงกันนะ
บ้านบ่ทันสุกเนาะ
อันนะอันนั้นน่ะ
อืม
ไม่แรกหั่นน่ะหวบๆรุนแหล้ว
ฮ้อน เอาให้สุกดีๆก่อนเราสิชิมให้พี่น้องพูนผักเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย มันจะเกิด
บรรยากาศ
มันจะลองเท้ากินข้างเตาเลยบ่เฮ้ย
ใจกลาง กลางเมืองจันทร์
กินข้างเตาเลยบ่
ไปกินเบิ่งก็บะน่ะ
อืมเราให้มันสุกก่อน
กินตอนนี้หั่นน่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันหลังเลิกงานมื้อนี้บ่ได้กินข้าวแลง กินไส้กรอกอีสาน คือบ่พี่น้องเป็นตาย่างขายบ่ อืม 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 เริ่มได้ที่แล้วพี่น้องควนตุตุแล้ว นี่ อืม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง <coughs> อย่างเย็นๆใส่ถ่านน้อยๆครับพี่น้อง มันก็สิคือเขาย่างขายเลย นี่ บ่แตกคือเพิ่นว่าอีหลีตั่วล่ะพี่น้อง อืม อืม นี่พี่น้อง นี่ครับ สาวนครพนม
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นซั่วข้าวปุ้นครับนี่ นี
มาเด้อมาซัวข้าวปุ้นน้ำกันค่ะ
่
กับลวกผัก
นี่ลวกผักครับ
อันนี้
ผักเกษตร
อันกับกินกับอัน อันนี้แน่
นะครับก็มีหมูยอมีลูกชิ้นจัมโบ้นี่ครับ ผักลวก นี่เขาเก็บข้างทางคือกันนะเม็ดผักเกษตรนี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ แล้วก็พริก ใส่ลงไปเลยเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้อง เนี่ยปะทะกับอันนี้ของหนุ่มบุรีรัมย์เนี่ยย่างไส้กรอกกี้เขามีย่างลูกชิ้นโกเด้งด้วยลูกชิ้นเนื้อครับพี่น้องเนี่ยแซ่บๆนะครับของสาวนครพนมเพิ่นส่งใส่น้ำปลาร้าใส่พริกแล้วครับ นี่
ใส่พริกหลายบ่ได้เลยพี่น้องมันแสบท้องมึงดูมึงดูคำแรกให้มันเส้นข้าวปุ้นอืม
อืม
อือหือ
ผักลวก
อืมแซ่บดี
อืมสวัสดีครับ มาพี่น้องครับนี่ครับไส้กรอกอีสานเสร็จแล้ว แล้วก็มีข้าวกีครับพี่น้องแล้วก็มีลูกชิ้นย่างพร้อมพี่น้องนี่น้ำจิ้มครับมาแซ่บนำกันพูดของน้องฟิตเนสกินละมาอือหือคำแรกครับพี่น้อง อืม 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 อืมพี่น้องข้าวบักเขือม่วง อืม อืมกดเด้งเลยพี่น้องแซ่บๆน้ำจิ้ม เนี่ย อืม อร่อยเหรอลูกอืม
อืมแซ่บ
สวัสดีครับ
สาธุสวัสดีคร
อัืม
บ
อืมข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบพี่น้อง อืม อื
อืม
ม
อืมกับอืม
อร่อยมากน้องฟิตเนสโอ้เก่งเลยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ อืม อืม อืมข้าวเกรียบพี่น้อง แต่ไส้กรอกแซ่บด้วย น้ำจีนด้วยเหรอลูกอืม อืม ยืนกินเลยลูก เอาโต๊ะมาให้ลูกอืม อืมนั่งนี้ อืม อืม อืม
อร่อยไหมฟิตเนสแซ่บไหม แซ่บไหม
อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม อืม
อืม
อืม อร่อยเหรอลูก อืมลูก อืม อืม นี่ ลูกชิ้นพี่น้อง แซ่บๆ อืม เนี่ยหลังจากเลิกงานพี่น้อง เบิ่งน้องฟิตเนส แซ่บของเพิ่นนี่เด้ อืม นี่พี่น้อง อืม ครับ กินซะหนึ่ง ก็อิ่มพี่น้อง ไม่มีแต่เนื้อเนาะเนี่ย เนื้อหมูทั้งนั้นเด้อ ครับพี่น้อง ผู้ใดมาคลิป หนุ่มบุรีรัมย์กิน ไส้กรอกปะทะกับสาวนครพนมกิน ซั่วข้าวปุ้นอ่ะมีน้อยหนึงครับพี่น้องที่ทายของเพิ่นเนาะ โอ้เผ็ดพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปไส้กรอกอีสานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมนำเด้อครับบ่มักหนุ่มบุรีรัมย์บ่มักสาวนครพนมก็ กดติดตามให้น้องฟิตเนสแน่ช่องบ่าวบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้อง น้องฟิตเนสใหญ่ขึ้นมาก็สิได้มี เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะหวัดดีก่อนเร็วอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครกับ พนมกับน้อง กับน้องฟิตเนสครับไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับเอฟ
สวัสดีครับ
ซี อย่าลืมกดกระดิ่งให้ฟิตเนสนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ส่งจูบแล้วลูกส่งจูบ อ่าปิดได้